สวัสดีครับ ผมชื่อ Tee Russameecharoen อยู่ชั้นม.4 ห้อง 1 เลขที่ 24 ครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปวิดีโอสาธิตทักษะการเล่นตะกร้อในท่าต่างๆครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาพละศึกษาครับ โอเคครับ ทั้งหมดจะมี 4 ท่านะครับ เรามาเริ่มท่าแรกเลยนะครับ ท่าแรกจะเป็นการเล่นลูกตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะครับวิธีการนะครับเราจะยกขาขึ้นมา 90 องศานะครับ ตั้งฉากนะครับ จะโดนบริเวณใกล้ๆตะตุ่มนะครับ วิธีการให้เราวาดขาที่เราจะเตะนะครับ ไปด้านหลังจากนั้นนะครับ เตะแบบนี้นะครับโอเคนะครับข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือข้างเท้าด้านในนะครับ ต่อไปหลังเท้านะครับ นี่ครับหลังเท้า เวลาเราเตะนะครับ ตัวเท้าจะขึ้นมา 45 องศานะครับเตะ 45 องศา ตัวลูกตะกร้อจะโดนบริเวณโคนนิ้วเท้าแบบนี้นะครับโอเคครับเหมือนเดิมครับเราวาดเท้าที่จะเตะไปด้านหลังนะครับ แล้วเราก็เตะ นี้นะครับผม โอเคอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิมนะครับวาดขาที่จะเตะไปด้านหลังเล็กน้อยนะครับ ผมหลังจากนั้นก็เตะขึ้นมานะครับ เตะขึ้นมานะครับผม โอเคแบบนี้นะครับตอนเตะนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผมงอเท้ามาแบบงอขามาแบบนี้นะครับเตะแบบนี้นะครับ โอเคครับต่อไปท่าต่อไปนะครับจะเป็นการเล่นลูกตะกร้อด้วยเข่านะครับ เวลาเราเตะนะครับเข่าจะขึ้นตั้งฉาก 90 องศานะครับ ตัวตะกร้อจะโดนตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับก้าวขาไปข้างหลังนะครับเตะ แบบนี้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาที่เราไม่ได้เตะจะอยู่ด้านหน้าขาที่เราเตะจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ โอเคครับเราไปท่าสุดท้ายกันเลยนะครับท่าสุดท้ายจะเป็นการเล่นลูกตะกร้อด้วยศีรษะนะครับผม การเล่นศีรษะนะครับ ศีรษะเราจะเงย 45 องศานะครับ ตัวลูกตะกร้อจะโดนบริเวณหน้าผากตรงปลายผมนะครับ เราจะใช้หัวเข่านะครับในการบังคับตัวเข้าหาลูกตะกร้อนะครับ นี้นะครับ นี่ครับลูกตะกร้อจะสัมผัสบริเวณหน้าผากตรงปลายผมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ คลิปวิดีโอทักษะการเล่นตะกร้อทั้ง 4 ท่านะครับผม ครับก็สิ่งสำคัญนะครับก่อนที่จะเล่นกีฬาก็อย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะครับ ผม Tee Russameecharoen ชั้นม.4 ห้อง 1 เลขที่ 24 ก็ขอจบการนำเสนอทักษะการเล่นตะกร้อ ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ